สวัสดีครับวันนี้ช่องYimNine FAMILY เราก็จะมา ปั้นดินน้ำมัน วันนี้เราจะมาปั้นพญานาคกันนะครับ5 เศียร
หรอพญานาค5 เศียรเป็นยังไงครับอุปกรณ์มีอะไรบ้าง
โอ้มีสีดำเป็นดินน้ำมันแล้วก็สีเขียวเป็นดินน้ำมันเหมือนกันนะครับแล้วก็สีฟ้าเป็นดินน้ำมันเหมือนกันนะครับ
ครับผม
แล้วก็มาเริ่มปั้นกันเลยครับ
ครับผม
อันอย่างแรกเราก็ต้องทำตัวเป็น ต่อไปเราจะทำหัวกันนะครับเริ่มจากตรงนี้กัน ว่า แค่นี้พอเพราะว่ามันเริ่มยาวขึ้นอ่ะ
ครับ
นี่แล้วก็ทำตากันเลยครับ ทำตาสีดำแล้วว่าสีขาวไม่มีแล้ว มันไปส่งกับสีดำไปแล้ว
นั่นไงสีขาวเต็มเลย
นี่แล้วก็แปะเข้าไป แปะเข้าไปให้มันเหมือนพญานาค ต่อไปเรา ก็จะทำหงอน
มันเป็น5 เศียรยังไง5 เศียร
นี่แล้วก็มัน
อือหือมีการดึงยืดด้วยเป็นไง
นี่
ของจริง
นะ
เฮ้ย
นี่ครับเสร็จแล้วนั่ง5 เศียร ต่อไปเราก็จะทำท่าให้พญานาคกันนะครับ ท่าพญานาคก็มีหลายท่ามากเลย ท่าแบบจะพ่นไฟก็คือแบบ นี้มันจะพ่นไฟไปหลายอันเลยแบบนี้นะ
โอเคค่ะ
แล้วก็มีท่าแบบเหมือนจะฟาด หัวแบบฟาดหัวไปคนอื่นจนคนอื่นกระเด็นจนเกือบจะล้มแล้วก็ บอกว่าทำสิ่งนี้นะแค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย อะไรอะ
ไหนดูหน่อย